สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นการอัดวิดีโอครั้งแรกนะคะ เย้ คือ เหตุผลที่อัดในวันนี้ก็คือเพราะว่าวันนี้ขี้เกียจพิมพ์ลงไปในเพจเนาะ ซึ่งการพิมพ์เนี่ยใช้เวลานานมาก แล้วก็สำหรับเรื่องนี้เราคิดว่าให้เพื่อนๆเห็นภาพดีกว่า วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการเข้าไปอ่าน fact sheet ของหุ้น แต่ละตัวที่เราสนใจเนาะ fact sheet คืออะไร มันก็คือตัวรายละเอียดของงบการเงินต่างๆเนาะในบริษัทที่เราสนใจ เราจะเข้าไปดูว่าบริษัทเนี่ยมีงบที่แข็งแกร่งแค่ไหน มีพื้นฐานที่ดีหรือเปล่า แล้วก็ การเติบโตของกำไรเนี่ยเขาดีหรือเปล่า ในนี้ ก็มันจะรวบรวมอยู่ใน fact sheet นั่นเอง เราจะเข้าไปยังไง วันนี้เราจะไปดูกันเลย
ต้องเข้าเว็บก่อน พิมพ์ไปว่าเว็บ set นะคะ .or.th ซึ่งเว็บเนี่ยเราจะใช้บ่อยมากนักลงทุนนะคะ ควรที่จะเข้าไปดูให้เป็นเนาะแล้วก็คลิกไปที่ get quote นะคะ ก็พิมพ์ชื่อไปเลย CPALL แล้วกัน วันนี้เราสนใจ CPALL เราอยากรู้ว่างบการเงินเขาเป็นยังไง โอเค ก็ขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับ CPALL จำกัดมหาชน ในหน้าแรกเนี่ยเขาก็จะบอกตัวของราคาล่าสุดนะคะ อยู่ที่ 59.75 ซึ่งขึ้นมานะคะ บวกมา 0.5 บาทเนาะก็ แต่วันนี้เราจะไม่สนใจในเรื่องนี้นะคะ เราจะไปดูที่งบการเงินนี่ข้างบนข้างบนนี่งบการเงินและผลประกอบการนะคะ คลิกเข้าไป เขาจะพามาในหน้าของงบการเงินนะคะ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา อันนี้ก็จะเป็นหน้าสรุปนะคะ ที่สำคัญสำคัญที่เราจะต้องรู้เนาะอย่างเช่นบริษัทเนี่ยมีสินทรัพย์เท่าไหร่บ้าง แล้วก็มีหนี้สิน โดยรวมเท่าไหร่ สัดส่วนของผู้ถือหุ้นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีรายได้หรือกำไรสุทธิเนี่ย เท่าไหร่เนาะ แล้วก็จะมีบอกตัวค่าของ ROA ROE เดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีว่ามันคืออะไรเนาะ แล้วก็ด้านล่างก็จะบอกเรื่องของราคาล่าสุดในปี 59 ไล่ขึ้นไปเนาะ ปี 59 60 61 62 พวกนี้เขาจะมีการเปรียบเทียบมาให้ในแต่ละปีเนาะว่ามีการเติบโตยังไงบ้างเนาะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีค่า PE แล้วก็ PBV ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดใครตามเพจของเรานะคะ เราก็จะบอกไปแล้วว่าค่าสองค่าเนี่ยคืออะไรเนาะ โอเค โดยรวมตรงเนี้ยเขาต้องการจะให้เราทราบ เรื่องของงบการเงินต่างๆเนาะตั้งแต่ปีเขาจะเปรียบเทียบมาให้อะค่ะ ปี 59 60 61 62 เนาะว่ามีการเติบโตยังไงบ้าง ซึ่งค่อนข้างจะเป็นข้อมูลที่นักลงทุนควรจะ สนใจสำหรับนักลงทุนแบบ VI นะคะสำหรับคนที่ต้องการเก็งกำไรก็ไม่จำเป็นต้องมาดู ตัวงบการเงินของบริษัทเลยเนาะ ซึ่งเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกันวิธีเข้ามาเป็นแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความหมายยังไง แล้วก็มีความสำคัญยังไงสำหรับนักลงทุน VI อย่างเรานะคะ